สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงงมากบอยพิษณุโพสต์ถามธนาคารทำไมมีเงินแสนโผล่มาพิธีกรอารมณ์ดีบอยพิษณุถึงกับหาไม่ออกหลังอยู่ๆก็ได้รับข้อความที่อ้างว่าส่งมาจากธนาคารแห่งหนึ่งแจ้งข้อความว่าคุณได้รับเงิน 100,000 บาทเล่นเอาหนุ่มบอยรีบแคปข้อความพร้อมโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวและเขียนข้อความถามธนาคารดังกล่าวว่าธนาคารกสิกรไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอครับใครเคยได้แบบนี้บ้างครับ 100,000 บาทกูจะรวยแล้วโว้ยและหลังจากที่บอยพิษณุโพสต์ข้อความก็มีแฟนๆรวมถึงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายโดยเตือนหนุ่มบอยว่าน่าจะเป็นข้อความหลอกลวงจากมิจฉาชีพขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ